ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยครับวันนี้ก็มีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับพี่น้องรัฐฉานเหนือและฉานใต้ก็มีทหารมินอ่องหลายนะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างหนักประมาณห้าร้อยกว่านายนะครับ เพื่อจะเข้ามาในรัฐกะยาหรือเมืองดีโมโซนะครับก็มีการต่อสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าน้องเขาสู้ไม่ได้นะครับต้องถอยกลับนะครับเพราะว่าทหารพม่ามาอย่างหนักนะครับประมาณห้าร้อยนายเพื่อจะมายึดฐานที่มั่นต่างๆหรือมาตรวจพี่น้องชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับแล้วก็มีคนเหมือนว่ามีคนแปลกหน้านะครับเดินไปเดินมาเต็มถนนเต็มสถานที่ต่างๆนะครับก็มาตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านมีแต่คนแปลกหน้านะครับ พี่น้องชาวบ้านนะครับไปทำสวนทำไร่ก็กลับมาบ้านก็เหมือนว่าเข้าของหายนะครับทหารมินอ่องลายก็ได้ไป ค้นเข้าของมีอะไรก็เอาไปหมดนะครับโคของกินของใช้หรือหมูหมาเป็ดไก่ เขาก็จะเอาไปหมดนะครับอยู่ตามบ้านนอกตามติดดอยชาวสวนชาวไร่นะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับเดือดร้อนกันนะครับ ตรวจค้นอย่างหนักนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องชาวบ้านได้ไปสนับสนุนกับน้องๆที่ต่อต้านทหารมินอ่องลายนะครับก็มีการเสริมกองกำลังเข้าไปหนัก ที่ผ่านมาก็ทหารพม่าไม่เคยสู้ได้นะครับทหารพม่าจะแพ้ตลอดนะครับจะถอยร่นตลอดที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานี่นะครับเพื่อจะไปควบคุมสถานที่ต่างๆทหารพม่าได้ไปทำร้ายเขานะครับ มีพี่น้องชาวบ้านอยู่หลังนึงนะครับที่อยู่สวนนะครับทำสวนทำไร่ทหารมินอ่องลายนะครับได้ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับสองคนแม่ลูกที่อยู่ในบ้านนะครับก็มีแม่กับลูกนะครับตามที่ในรูปนะครับแต่มีภาพแบบรุนแรงนะครับอาจจะเอาลงไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าทหารมินอ่องลายได้ขืนใจอะไรทุกอย่างนะครับน้องๆเขาก็ยังเด็กอยู่ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับทำอะไรเสร็จก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับพี่น้อง นี่ก็คือที่ชาวบ้านเขาไม่ชอบทหารพม่าหรือทหารกบฏก็จะเป็นแบบนี้นะครับคนไม่มีทางสู้ก็เขาจะทำร้ายแบบข่มขู่ข่มเหงอย่างนี้นะครับพี่น้องก็มีชาวบ้านนะครับบาดกลัวกันทั่วไปหมดนะครับตอนนี้ก็ ทหารพม่าถือปืนไปปืนมาตามบ้านตามเมืองตรวจค้นอย่างหนักถ้าเอาอะไรอาหารการกินไปให้กับน้องๆเขาที่ฝึกหรือต่อสู้กับทหารมินอ่องลายก็จะโดนจับหรือโดนโทษอย่างหนักนะครับพี่น้องในรัฐกะยาหรือเมืองนีโมโซนะครับ ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ นี่ก็เหมือนชาวบ้านจะดีใจกันนะครับ ก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะครับ ทั้งๆรู้ว่า เครื่องบินตกหรือมีคนเสียชีวิตนะครับ ก็ชาวบ้านเหมือนว่าดีอกดีใจกันนะครับ เหมือนว่าหัวเราะกันอย่างดังนะครับ พี่น้องในโลกออนไลน์หรือโลกอินเทอร์เน็ต ก็มีทหารมินอ่องลายนะครับ ประมาณ สิบสอง นายนะครับ ที่เป็นผู้นำตอนนี้รู้ๆแล้วครับว่าเป็นผู้นำอย่างสูงนะครับ นายพลของมินอ่องลายนะครับ ที่ก่อกบฏนะครับ เครื่องบินตกก็เสียชีวิต มีญาติพี่น้องเขานะครับ ที่มารับกันเต็มไปหมดนะครับ ร้องไห้กัน แต่ในโลกอินเทอร์เน็ตมีแต่คนหัวเราะนะครับ คนแบบดีใจกันนะครับว่า คนใกล้ชิดกับมินอ่องลายนะครับ ได้เสียชีวิตไป แต่ยังไม่ทราบว่าประมาณกี่คนนะครับ แต่ก็มีอยู่หนึ่งคนนะครับ ที่เป็นนายพลที่เสียชีวิตไปนะครับ มีพี่น้องชาวบ้านแบบดีอกดีใจกันนะครับ เวลาทำอะไรกับพี่น้องชาวบ้าน ถ้าเกิดเหตุมาก็จะสมน้ำหน้าแบบนี้นะครับ พี่น้อง หรือว่ามีแต่ผู้นำทั้งนั้นนะครับ ที่นั่งในเครื่องบินมาครับ เป็นเครื่องบิน บี ไอ พี นะครับ ก็ยังตกนะครับ พี่น้อง ชาวบ้านก็บอกกันนะครับ ว่าทำไมไม่เป็นมินออนไลน์นะครับ ที่เครื่องบินตกนะครับ ช่วงนี้ก็ในรัฐฉานเหนือหรือพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ที่เป็นชาวบ้าน ที่อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับ พี่น้อง เพราะว่ามีทหาร เอส เอส พี พี หรือ ที เอ็น แอล เอ กับทหารพม่านะครับ สามกลุ่มนี้คอยขับไล่ ลูกน้องของเจ้ายอดศึกนะครับ ที่ขึ้นไปภาคเหนือ เพื่อจะไปช่วยพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ทหารพม่านะครับ ได้ยิงปืนใหญ่ ไปทุกที่ทุกทางนะครับ แต่ก็ไปตกใส่ ในหมู่บ้านนะครับ ก็มีการไฟลุกไหม้เกิดขึ้น บ้านเสียหาย เยอะนะครับ พี่น้อง ก็มีพี่น้องชาวบ้านต้องหนีเข้าไปอยู่ในวัดกันนะครับ ก็มีทหาร ที เอ็น แอล เอ นะครับ ต้องมาตรวจค้นในวัดนะครับ เพื่อไม่ให้ทหาร อาร์ ซี เอส เอส หรือเข้ามาอยู่ในวัดนะครับ เพราะว่ามีอยู่สามกลุ่มนี่นะครับ ทหารพม่าเลี้ยงไว้นะครับ เอส เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ นะครับ เป็นลูกน้องของ ทหารพม่านะครับ มีพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับ เอส เอส พี พี นะครับ ก็เป็นทหารไทยใหญ่เหมือนกัน ว่าทำไมต้องมาทำร้ายพี่น้องชาวไทยใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับ พี่น้อง ชาวบ้านไม่พอใจกันอย่างหนักนะครับ แต่ก็ต้องยอมเขานะครับ เพราะว่าเขามีปืนมีอะไรนะครับ ช่วงนี้เขาก็เก็บทหารนะครับ ถ้าเห็นผู้ชายที่ไหนก็จะมาจับไปนะครับ ไปเป็นทหารนะครับ เอส เอส พี พี หรือ ที เอ็น แอล เอ ก็เก็บเหมือนกันนะครับ ก็มีการเก็บทหาร หลายหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านสองสามคนนะครับต้องส่งไปให้เขานะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็มีการร้องไห้กันเกิดขึ้นอย่างเยอะแยะมากมายนะครับใครก็ไม่อยากให้ลูกหลานของ เขาไปกันนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับช่วงนี้ก็ต้องไปอยู่ ในวัดในวาทำสวนทำไร่ก็ไม่ได้นะครับทหารพม่าก็มา ตรวจค้นอย่างหนักนะครับพี่น้องค้นทุกที่ทุกทางนะครับแม้แต่ขึ้นไปในวัดในวารองเท้าก็ไม่ถอดนะครับทำร้ายชาวบ้านหรือทำร้ายพระอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าช่วยเหลือทหารลูกน้องของเจ้ายอดศึกนะครับ RCSS นะครับช่วยเหลือไม่ได้นะครับช่วยเหลือฝ่ายไหนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับจะมีความผิดเหมือนกันพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝั่งไทยนะครับฝั่งแม่น้ำสารวินก็มีการ เตรียม หลุมอะไรไว้ต่างๆนะครับเพื่อจะลบกระสุนหรือลบปืนใหญ่ ทหารมินอ่องลายนะครับทหารไทยก็ต้องไปช่วยพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านตาฝั่งนะครับก็ต้องไปขุดหลุมอะไรนะครับเพื่อกลัวกระสุนใหญ่จะมาตกใส่ฝั่งไทยนะครับก็อาจจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไม่แน่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับก็มี ทหารไทยหรือพี่น้องชาวไทยก็ที่อยู่ตาม หมู่บ้านตาฝั่งก็ได้ขุดหลุมขุดอะไรนะครับป้องกันไว้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเปิดโรงเรียนนะครับวันที่สิบหกหรือซาวนะครับก็จะได้เปิดโรงเรียนก็มีการขุดหลุมเพื่อเกิดเหตุการต่อสู้อะไรเกิดขึ้นมานะครับก็ต้องไปหลบอยู่ในหลุมนะครับก็มี พี่น้องชาวบ้านหรือทหารไทยก็ไปช่วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทหารมินอ่องลายจะใช้ลูกกระสุนใหญ่ อาจจะมาตกใส่ในฝั่งไทยอีกก็ได้นะครับพี่น้อง ก็มีข่าวอยู่แว่วๆนะครับว่าอาจจะต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับภายในวันสองวันนี้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งครับ